Welcome to the mission. thirty days, thirty movies. Buckle up as we dive into uncovering the hidden meanings behind these films. Accepting this mission means you're responsible for sticking with us until the end. No turning back. This message will self-destruct in five seconds. Five, four, three, two.
We're sorry, the number you have dialed is not in service at this time.
Too late, you have to be with us now. Let's jump in.
สวัสดีน้องๆทุกคนค่ะ วันนี้ก็กลับมาเจอกับพี่ไอชาในวันสุดท้ายของภารกิจเก็บศัพท์จากหนังนะคะน้อง ในวันนี้เป็นวันที่ สามสิบ แล้วนะ ดีใจไหมเอ่ยนะคะ ใครที่ตามเก็บเรื่อยๆนะคะ น้องอาจจะไม่ต่อเนื่องเนาะ แต่ก็ค่อยๆทำภารกิจนี้มาด้วยกันนะคะ น้องขอบคุณมากๆที่อยู่ด้วยกันจนถึงวันสุดท้ายนี้นะคะ น้องในเรื่อง Murder Mystery นะคะ เป็นหนังแนวตลกนะคะน้องแล้วก็มีแบบคดีมีอะไรที่มันลึกลับซับซ้อนอยู่นะคะ แต่ก็มีเสียงหัวเราะเนาะ มันไม่ได้แบบเครียดเกินไป งั้นอยากให้น้องๆลองไปดูนะคะ ใครที่ชอบแบบตลกด้วย แล้วก็มีอะไรให้ลุ้นอยู่ตลอดเวลาค่ะ ในวันสุดท้ายนี้นะคะ อยากจะให้น้องๆเขียน reminder ให้ตัวเองว่า be proud of yourself นะคะ ให้ภูมิใจนะคะน้อง be proud of yourself อันนี้เป็นคำที่พี่อยากจะบอกน้องๆนะคะ ว่าให้จงภูมิใจในตัวหนูนะคะ ที่หนูแบบพาตัวเองนะคะ ติวมาด้วยกันจนถึงตอนนี้นะคะ น้องไม่ง่ายเลยนะ พี่บอกเลย ใครที่แบบว่าค่อยๆเก็บมาตั้งแต่ day one อะจนถึง day thirty ค่ะ so is a big thing นะคะ มันเป็นสิ่งที่เป็น milestone นะคะ เป็นหมุดหมายที่ยิ่งใหญ่อยู่นะ ถ้าเราแบบตั้งใจจะทำอะไรแล้ว แล้วเราทำสำเร็จได้นะคะ พี่อยากจะขอบคุณมากๆนะคะ ที่เราอยู่ด้วยกันเนาะ ใครที่แบบค่อยๆเก็บมาจนถึงตอนนี้ แล้วก็อยู่ด้วยกันกับพี่ไอชามาจนถึงตอนเนี้ยนะคะ ขอหัวใจนะคะ อีโมจิหัวใจในคอมเมนต์ให้หน่อยเนาะว่า เฮ้ย หนูยังอยู่กับพี่นะ ต่อให้แบบว่าพี่หายไปบางช่วงอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าหนูก็ตามเก็บเรื่อยๆนะคะ จนถึงตอนนี้ก็จบแล้วนะคะ โอเค วันนี้เราไปติวกันเลยนะคะ ในเรื่องสุดท้ายแล้วนะคะ Murder Mystery ค่ะ เป็นเรื่องที่พี่ชอบนะคะ พี่ก็เอามาฝากน้องๆนะคะ เป็นเรื่องที่สนุกนะ นี่เราผ่านอะไรกันมาบ้าง โอ้ย เราผ่านมาหลายเรื่องเนาะ ผ่านกันมาหลาย category มากๆนะคะ แบบหนังหลายแนวมาก หนังนี้พี่ก็ชอบนะคะ The Pursuit of Happiness นะคะ เรื่องนี้พี่ก็ชอบเหมือนกัน นี่ด้วย Unbroken นะคะ เรื่องนี้พี่ก็ชอบ เยอะแยะเลยนะคะ น้องที่เราแบบได้ติวด้วยกันมาเนาะ Parasite เนาะ โอ้ยเยอะนะคะ Mission Impossible เนาะ เยอะแยะเลย อ่ะ มาดูกันนะคะ ในเรื่องนี้ เขาบอกว่าอะไรเลย บอกว่า มิลเลอร์บอกว่า เธอได้ต่อรองตัวประกันแล้วหรอ อะไรอย่างเงี้ยนะคะ นิกบอกว่า ฉันเนี่ยแต่งงานกับผู้หญิงคนนี้นะคะ ทุกสิ่งทุกอย่างทำไมเลย เป็นการต่อรอง ฉันรู้ว่าต้องต่อรองยังไงนะคะ ก็เป็นเหมือนคำพูดตลกๆในหนัง เราต้องไปดูบริบทด้วยเนาะ เราจะแบบรู้สึกมีอารมณ์ขันไปกับมันได้เนาะ โอเค เดี๋ยวเรามาดูกันใน Day thirty Murder Mystery ทู นะคะ ในเรื่องนี้นะคะ เราบอกว่าก็เป็นหนังที่มันต่อจากภาคแรกนะคะ ซึ่งก็เป็นหนังแนวตลกของคู่สามีภรรยานะคะ married couple คำว่า couple แปลว่าคู่กันนะคะ คู่สามีภรรยาที่แต่งงานแล้วชื่อ Nick กับ Audrey นะคะ Spitz อันนี้เป็นคนที่เป็นภรรยานะคะ ก็คือ Jennifer Aniston นะคะ สวยมาก ที่ชอบผู้หญิงคนนี้มากค่ะ เขามีเสน่ห์มาก After their first big case หลังจากที่ได้มีคดีแรกนะคะ ที่ถ้าใครเคยดูตอนที่หนึ่งเนาะ Murder Mystery หนึ่ง เราก็จะเห็นว่าเขาสองคนเนี่ยก็กลายเป็นคนที่ทำไมเลย เป็นคนที่มีคนเชื่อถือว่า เฮ้ย นะคะ มีความสามารถในการสืบนะคะ ในการวิเคราะห์คดี หลังจากที่พวกเขาสามารถที่จะผ่านเคสแรกนั้นไปได้ คดีแรกไปได้ They decide to take their skills to the next level เขาเลยตัดสินใจนะคะ ที่จะใช้ทักษะที่เขามีนะคะ เออ ใน level ที่สูงขึ้น คู่นี้นะคะ ตอนนี้ก็เลยมาทำบริษัทอะไรเอ่ย Detective Agency นะคะ เป็นบริษัทที่ทำอะไรเอ่ย เกี่ยวข้องกับงานนักสืบนะคะ private แปลว่าเอกชน ดังนั้นถ้าแปลรวมๆตรงนี้แล้วเนี่ย ก็คือเป็นบริษัทนักสืบนะคะ เอกชน เป็นสำนักงานนักสืบเอกชน But business is slow แต่ธุรกิจของเขาก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะคะ น้องก็เป็นธุรกิจก็ค่อนข้างเงียบเหงานิดนึง ไม่ค่อยมีลูกค้า เรามาดูพารากราฟที่สองนะคะ เราบอกว่า their luck changes when they receive an invitation to a glamorous wedding on a private island เราบอกว่าโชคชะตาของพวกเขาก็ทำไมเลย เปลี่ยนไปนะคะ luck แปลว่าโชคชะตานะคะ น้องๆคำนี้ ก็ได้เปลี่ยนไปเมื่อพวกเขาได้ คำเชิญนะคะ invitation ได้รับคำเชิญหรือการเชิญนะคะน้องให้ไปร่วมงานแต่งงานที่มัน glamorous ที่มันทำไมเลย หรูหรานะคะ สุดหรูนะคะ ตัวนี้เป็น adjective นะคะน้อง glamorous นะคะ ลงท้ายด้วย ous เป็น adjective เนาะ ขยายคำว่า wedding บอกโอ้เป็นงานแต่งที่อลังการมากเลย บนเกาะส่วนตัว private island. The bride and groom are wealthy and well connected. เขาบอกว่าทั้ง bride และ groom นะคะน้อง bride คือเจ้าสาว ส่วน groom คือเจ้าบ่าว ทั้งเจ้าสาวแล้วก็เจ้าบ่าวเนี่ยต่างฝ่ายต่างทำไมเลย รวยนะคะน้อง wealthy รวยมั่งคั่ง แล้วก็ well connected ก็คือรู้จักกันเป็นอย่างดี And Nick and Audrey hope this event will be a chance to network. และเขาสองทำไมเลย คู่สามีภรรยาคู่นี้นะคะ พระเอกนางเอกนิกกับออนดรีเนี่ยก็อยากจะทำไมเลย หาโอกาสที่จะหา network ก็คือหา connection นั่นแหละน้องๆ หาเครือข่าย อย่างไรก็ตาม however, things take a dark turn when the groom is mysteriously kidnapped during the wedding ceremony. อย่างไรก็ตามทำไมเลย เรื่องราวมันกลับตาลปัตรนะคะคำว่า take a dark turn เนี่ย คือมันตาลปัตรไปในทางที่ไม่ดี เมื่อเจ้าบ่าวถูก kidnap แปลว่าอะไรเอ่ย ถูกลักพาตัวนะคะ kidnap ถูกลักพาตัว ไปในระหว่างทำไมเลย จัดงาน wedding ceremony ระหว่างงานแต่ง Determined to help their new friends เขาก็ตัดสินใจอย่างแน่วแน่เลย ตั้งใจจะช่วยเพื่อนนะคะ Nick แล้วก็ Audrey เนี่ย jump into action เขาสองคนก็เลยทำไมเลย เริ่มนะคะสืบคดีทันทีเลย เพราะว่าพวกเขาเปิดสำนักงานนักสืบเอกชนอยู่ใช่ไหม พวกเขาก็โอเค ฉันต้องใช้ทักษะของพวกเราแล้ว พวกเขาก็เลยลงมือสืบนะคะ They must interview the wedding guests นะคะ พวกเขาก็ไปสัมภาษณ์ wedding guest ก็คือแขกที่มาร่วมงานแต่งนะคะ wedding guest each with their own quirks and secrets ปรากฏว่าแต่ละคนเนี่ยก็มีสิ่งที่แปลกๆ คำว่า quirks นะคะน้องแปลว่าความแปลกประหลาด แล้วก็ secrets ก็คือความลับ มีความแปลกความลับอะไรแฝงอยู่มากมายเลยในขณะที่เขาสัมภาษณ์แต่ละคนนะคะ As they investigate, they encounter a series of funny and dangerous situations that test their partnership and problem solving skills. คำศัพท์ที่พี่อยากให้รู้คือคำว่า problem solving skills นะคะ ทักษะการแก้ปัญหาคำนี้นะน้องแปลว่า ทักษะการแก้ปัญหา เป็นคำที่ดีมากเลยนะคะ ทุกคนควรมีทักษะนี้ เขาบอกว่าเมื่อพวกเขาต้อง encounter นะคะน้องก็แปลว่าเผชิญหน้านะกับ situations ก็คือสถานการณ์ทั้งอันตรายทั้งตลกเนี่ย ทั้ง funny ด้วยนะคะ มากมาย ซึ่งสิ่งเหล่านี้มาทดสอบนะคะ test ทดสอบ partnership การทำงานเป็น partner ในที่นี้คือการทำงานร่วมกันนะคะ เป็นคู่เนาะว่าแบบเขาเป็นธุรกิจสามีภรรยาเนาะ แล้วก็ต้องเผชิญสิ่งต่างๆไปด้วยกันเนี่ย เขาสามารถผ่านสิ่งเหล่านี้ไปได้ไหม ดังนั้นมันกลายเป็นสิ่งที่มา test พวกเขานะคะ ทดสอบ Throughout the film นะคะ หนังเรื่องนี้นะ ตลอดทั้งเรื่อง คู่นี้นะ เขาก็มีอะไรเลย strong chemistry นะคะน้อง มีเคมีที่เข้ากันแบบ โอ้โห ชัดเจนมาก ที่มัน stand out นะคะ มันแสดงให้เห็นอย่างชัดเจน As they tackle chaotic situations เราจะเห็นว่าพวกเขาต้อง tackle ก็คือรับมือจัดการนะคะน้อง กับสถานการณ์ที่ chaotic แปลว่าวุ่นวายนะคะ สถานสถานการณ์ที่วุ่นวาย พวกเขาก็สามารถที่จะผ่านไปด้วยกันได้ ดังนั้นอันนี้ก็เป็นสิ่งหนึ่งที่วัด วัดอะไรเลย การเป็นสามีภรรยาถูกไหมน้อง mixing humor with moments of mystery แล้วก็ให้เราเห็นทั้งเรื่องราวที่น่าขบขันไปพร้อมกับสิ่งที่มันเป็นความลับหรืออะไรที่ซ่อนอยู่ที่พวกเขาทั้งคู่ต้องแบบไปหา They face numerous challenges พวกเขาเนี่ยก็เผชิญกับความท้าทายนะคะน้อง numerous แปลว่ามากมาย ความท้าทายมากมายเลยนะคะ แล้วบอกว่า from suspicious guest to unexpected plot twist ต้องเผชิญตั้งแต่อะไรเลย การเป็นแขกที่น่าสงสัย suspicious นะคะ น่าสงสัย ไปจนถึงเรื่องราวที่มันหักมุม plot twist แล้วหักมุมอย่างไม่น่าเชื่อนะคะ All while trying to keep the situation under control ในขณะเดียวกันก็ต้องพยายามให้สถานการณ์เนี่ยมันอยู่ภายใต้การควบคุมนะคะ Their determination to solve the case brings them closer ความมุ่งมั่นตั้งใจนะคะน้องคำว่า determination คำนี้ความมุ่งมั่นตั้งใจ ที่จะแก้ปัญหาที่จะแก้ไขอ่าเราบอกว่า solve ในที่นี้คือแก้ หรือคลี่คลายนะคะน้องคดีนี้ brings them closer ทำให้พวกเขาเนี่ยใกล้ชิดกันมากขึ้น reinforcing their bond as a couple ก็ทำให้ความสัมพันธ์นะคะ bond เนาะความสัมพันธ์เนี่ยมันแข็งแกร่งมากขึ้น As the investigation unfolds เมื่อการไต่สวนต่างๆนะคะ การสืบต่างๆเนี่ยมันได้เปิดเผยออกมาแล้ว มันคลี่คลายออกมาแล้ว They discover deeper secrets พวกเขาก็ค้นพบนะคะน้องคำว่า discover แปลว่าค้นพบความลับที่มันลึกไปกว่านั้นนะคะ แล้วก็ unexpected motives คำว่า motives แปลว่าแรงจูงใจ ใครที่ติวมาจนถึงวันนี้ต้องเคยนะคะนะน้องๆเคยเจอคำว่า motive มาก่อนหน้านี้แล้วนะคะ แรงจูงใจ leading to a thrilling climax that resolved the mystery in an amusing and satisfying way นำไปสู่ทำไมเลยจุด climax ก็คือเป็นจุดคลี่คลายของหนังนะคะ ที่มันน่าตื่นเต้นมากเลย แล้วมันก็ resolve ทุกอย่างนะคะ ความลับต่างๆ มันถูกเปิดเผยออกมานะคะ ในทางที่แอบตลกร้ายเหมือนกันนะคะ แล้วแต่ก็เป็นในทางที่โอเค พึงพอใจนะคะ satisfying ในท้ายที่สุดคำว่า ultimately แปลว่าในท้ายที่สุด หนังเรื่องนี้ก็เป็นหนังที่ตลกนะคะ blend ทุกสิ่งทุกอย่างนะคะ ก็คือแบบ blend ตรงนี้ก็แปลว่าพยายามผสมผสานหนังตลกนะคะ and intrigue นะคะ ที่มีความน่าสนใจเข้ามา แสดงให้เห็นนะคะถึงอะไรเลย เราบอกว่าคนที่เขาเป็นนักสืบมือสมัครเล่น detective แปลว่านักสืบนะคะ คำว่า amateur ตัวนี้แปลว่ามือสมัครเล่นทำให้เราเห็นถึง growth ก็คือความก้าวหน้านะคะของครอบครัว The Spitz นะคะ คือเขาสองคนนี้เป็นตระกูล Spitz นะคะ ว่าเฮ้ยจาก day one น่ะในตอนที่หนึ่งที่เขาไม่ใช่นักสืบอะนะมาจนถึงวันนี้นะคะ ตอนนี้เนี่ยเขามีทักษะ skill การเป็นนักสืบนะคะเพิ่มมากขึ้น ก็ทำให้เราได้รับเสียงหัวเราะมากมาย providing plenty of laughs คำว่า plenty กับ numerous มีความหมายเหมือนกันนะคะ แปลว่ามากเลย ส่วน laugh ก็คือเสียงหัวเราะนะคะ น้องนี่เลยคำศัพท์คำว่า numerous อยู่ตรงนี้นะคะ plenty แปลว่ามากมายทำให้เราได้หัวเราะไปด้วยพร้อมกับความรู้สึกตื่นเต้นว่าใครเป็นผู้ร้ายในเรื่องกันแน่นะ อะไรอย่างนี้เนาะ โอเคค่ะน้องๆ เราจะให้เวลาน้องๆทบทวนนิดนึงนะคะ น้องตอบคำถามแล้วก็จับคู่คำศัพท์ตรงนี้ให้เวลาเร็วๆนะคะ ตรงนี้หนูกด pause แล้วก็ทำด้วยตัวเองแล้วค่อยมาฟังเฉลยก็ได้นะคะน้องคนที่เป็นสมาชิกของช่องนี้จะได้ไฟล์นี้นะคะน้องไปฟรีๆเลย หนูสามารถดาวน์โหลดได้เลยในช่อง YouTube Membership นะคะของช่อง Channel พี่ไอชั่นเองนะคะ ถ้าหนูหาไม่เจอ หนูสามารถ Facebook มาถามมาขอได้เลยนะคะ โอเค ลงมือทำได้เลยค่ะ คำถามนะคะน้องถามว่าเป้าหมายหลักนะคะของคู่สามีภรรยานี้ในหนังเรื่องเนี้ยคืออะไรนะคะ เป้าหมายหลักเลย ที่เราเห็นจากเรื่อง ข้อ A บอกว่าเพื่อ enjoy a vacation ก็ไปเที่ยวให้สนุกนะคะ ข้อ B บอกว่าเพื่อเป็นนักสืบมืออาชีพ to become professional detectives ข้อ C บอกว่าเพื่อที่จะไขคดีการถูกลักพาตัว to solve a kidnapping case และข้อ D บอกว่าเพื่อเข้าร่วมงานแต่งแค่นั้น จริงๆ เป้าหมายหลักของเขาในเรื่องนี้ที่เป็นธีมก็คือการไขคดีการถูกลักพาตัวของเจ้าบ่าวนะคะ ที่ถูกลักพาตัวไปในงานแต่งนั่นเองนั้นตอบ C นะในตรงนี้ ในส่วนของการจับคู่คำศัพท์นะคะน้องคำศัพท์หลังจากที่เราติวกันมาถึงวันที่ สามสิบ คิดว่าคำศัพท์เหล่านี้ไม่ยากเกินไปแล้วนะคะสำหรับน้องๆที่ดูมาจนถึงตอนนี้นะคะ Number one คำว่า detective ก็คือนักสืบ A person who investigates crimes and gathers information ดังนั้น I เลยนะคะ นักสืบ ข้อนี้ easy มากๆนะคะ ต่อไป number two invitation invitation ก็คือการเชิญนะคะน้อง การเชิญหรือคำเชิญ เราใช้ตัวไหนเอ่ย A request or offer to participate in an event or activity เชิญให้เข้าร่วมกิจกรรมอะไรบางอย่าง ต่อไป number three คำว่า wealthy wealthy แปลว่าความมั่งคั่งนะคะน้อง ร่ำรวยมากนะคะ คำนี้ก็คือตรงกับ ตรงกับอะไรเอ่ย having a lot of money นี่เลย มีเงินเยอะนะคะ หรือมีแหล่งทรัพยากรเยอะค่ะตอบอันนี้เลย H ข้อสี่ take a dark turn take a dark turn นะคะน้อง ก็คือว่ามันหักมุมไปในทางที่ไม่ดี take a dark turn อยู่ดีๆก็เปลี่ยนไปแบบนี้ suddenly change to a more dangerous or troubling direction ค่ะตอบ A เลย ต่อไปข้อ ห้า คำว่า be kidnapped ถูกลักพาตัว คำนี้พี่พูดบ่อยแล้วนะคะ งั้นคำนี้ตรงกับอะไรก็คือตรงกับ to be taken away by force นี่เลย ถูกลักเอาไปนะคะ วันนี้ถูกลักพาตัว Number six quirk นะคะ quirk แปลว่าแปลกนะคะ ไม่เหมือนชาวบ้าน unique or unusual ค่ะ แปลก ประหลาด อะไรเงี้ย แปลกหรือประหลาด ได้ ต่อไป number seven tackle tackle แปลว่า รับมือ เหมือน handle หรือ deal นะคะ to deal with or address a problem or challenge นะคะรับมือหรือจัดการกับอะไรบางอย่างดังนั้น J นะคะ ต่อไป plot twist plot twist แปลว่าอะไรเลย เรื่องมันหักมุมนะคะ <laughs> เรื่องมันหักมุมแล้วก็ต้องเป็นอะไรเอ่ย A surprising or unexpected development in a story or situation ค่ะ เรื่องมันอาจจะหักมุมไปในทางที่ดีก็ได้หรือไม่ดีก็ได้นะ คือ plot twist มันจะไม่เหมือน take a dark turn take a dark turn คือว่าหักไปในทางไม่ดีเลย แต่ plot twist คืออาจจะหักไปในทางที่ดี happy ending เลยก็ได้ นั้นมันเป็นเรื่องที่เซอร์ไพรส์เฉยๆนะคะ นั้นตอบ G ต่อไปข้อที่ เก้าคำว่า intrigue นะคะ intrigue แปลว่าน่าสนใจมากนะคะ ความน่าสนใจมากที่ทำให้เราอยากจะเข้าไปดู อยากเข้าไปติดตาม เราเรียกสิ่งนี้ว่า a strong interest or curiosity ความน่าสนใจนะคะ ความน่าสนใจ น่าที่จะค้นหามันมากขึ้นนะคะ และคำสุดท้ายนะคะน้องคำว่า amateur ตัวนี้ออกเสียงเป็นสำเนียงอเมริกันนะคะ ในที่นี้คืออะไรก็คือคนที่เป็นมือสมัครเล่นยังไม่เก่งมากนะคะ someone who is not experienced or professional in a particular activity ดังนั้นตอบ E เลยนะคะ มือสมัครเล่น มือสมัครเล่นนะคะ ตรงนี้เรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับคำศัพท์ใน day thirty นะคะ วันสุดท้ายของภารกิจเก็บศัพท์จากหนังของเรานะคะ ครบแล้วนะ ตรงนี้ค่ะ น้องๆมีคำศัพท์ไหนที่รู้สึกอุ้ยชอบมากเลยนะคะ เพราะว่าจำได้นะคะ ตั้งแต่ day one จนถึง day thirty มีศัพท์ไหนที่ชอบมากที่สุด ขอหนึ่งคำนะคะ หนึ่งคำเนาะ ตามด้วยอีโมจิอะไรก็ได้หนึ่งอันเนาะ ในส่วนของท้ายๆนะคะ จะเป็นให้หนูลองฝึกเขียนประโยคแต่งประโยคด้วยตัวเองเนาะ คำศัพท์เหล่านี้เนี่ยเรียงมาให้แล้วนะคะ น้องเป็นตามตัวอักษร A ถึง Z นะคะ จากภารกิจของเรา ซึ่งก็เยอะมากนะคะ น้องสามารถทบทวนได้เนาะ หรืออาจจะเขียนความหมายก็ได้นะ แบบว่าเฮ้ยฉันจำได้กี่คำเนี่ยนะคะ ลองทบทวนตัวเองได้เนาะ จบแล้วกับภารกิจนี้นะคะ น้องก็ขอบคุณน้องๆทุกคนนะคะ ที่ให้กำลังใจแล้วก็ติวด้วยกันนะคะ ในภารกิจนี้จนจบเนาะไม่ง่ายเลยนะคะ ดังนั้นต้อง be proud of yourself นะคะน้อง แล้วก็เจอกันในภารกิจอื่นๆนะคะ แล้วก็จะมีติวครูผู้ช่วย มีติวตำรวจอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ฝากไว้ประมาณนี้นะคะน้อง บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ